พี่น้องมากินข้าวนำแม่ไฝค่ะมื้อนี้มีอันนี้แกงยอดบักพร้าว อันนี้หม่ำใส่ปลา อันนี้ซุปบักถั่วฝักยาวนะคะซุปถั่วฝักยาว บักถั่วก็งามงามพี่น้องเมื่อวานนี้แม่เพิ่นปลูกเอาเองเรือนตรงข้ามกันนี่ล่ะพุ่นน่ะ เพิ่นปลูกเอาเองเด้นี่ ก็เลยเอามาซุปนี่ค่ะซุปถั่วฝักยาวมา กินนำกันค่ะ อันดับแรกก็คุยซุปก่อนเพราะว่าซุปนี่มัก ที่สุดก็คือซุป แกงยอดพร้าวค่ะพี่น้อง แซ่บ หม่ำใส่ปลา ผักก็ปลูกเองเด้อ ผักนี่ มื้อตัวรวยตะไลดีดีเด้อคันซุปนี่เนาะ <laughs> มื้อนี้แดดแล้วพี่น้องแดดแล้ว ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ แดดแหน่เถินเดี๋ยวเพิ่นได้เกี่ยวข้าวก่อนแหน่เถาะ ตกได้ตกดีบ่ทันได้แล้งจักเทื่ออยู่ ขอบคุณผักจากอีแม่สมปองเด้อ ผักปลอดสารพิษ ลาวว่าปลูกเองนะคะ ถั่วฝักยาวก็เหมือนกัน เนี่ยมัดละ 10 บาท มัดบักใหญ่พี่น้อง แม่ลาวก็ได้แถมผักมานำ ให้ฮอดบักกอกสุกมาตำบักถั่ว เมื่อวานนี่ตำแล้ว มีแต่แนวแซ่บๆ อันเนี้ย แซ่บคักพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่ไฝจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อน มันสิโดนโพดเนาะ พี่น้องจะเบิ่งบ่จบ ผู้ใดเบิ่งคลิปจนฮอดจบก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ